นะครับ ทันชนิด ต่อไปเลยสมภาร แล้วก็สรศักดิ์ สราวุธ สราวิทย์ พงศกร พนิษฐ์ ท่านปนศ ท่านธนพล ท่านวัศวัฒน์ ท่านพงศกร ท่านสันติเนสันติภาพ เนนวพล เนภกพล อ่าต่อไปเลย แล้วก็ต่อด้วย ประภาพัฒน์ประภาพัฒน์นี่อยู่รวมใจสองนะจำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ธนพลกับธนากรรวมใจสิบ นะครับ ปฐมพงศ์กับอภิวัฒน์รวมใจแปด
กูกูจะฮ้องมันท่านอยู่แล้วมันฮ้องที่อยู่ ถึงคารวะมาแปด เดี๋ยวไปหาดูก่อน
ลูกชิ้นออกมาครับลูก ไปลูกชิ้นมาหาแม่ลูก ใส่แล้วเหรอลูก พ่อตู่เป็นพระ
ไหนนอกขี
เออ